ครับหลังจากที่บ้านลุงจงฝนตกมาสองมื้อสามมื้อติดต่อกันนะครับเนาะ อ่าเฮ็ดให้ ป่าไม้ก็เขียวขจีแล้วครับหญ้าก็เขียวงาม เห็ดก็เกิดพอดีครับพอดี อ่าแถวบ้านลุงจงมันสิมีป่ายูคาเนาะเพิ่นปลูกยูคากันหลายครับ บัดนี้ อ่าเห็ดก็เลยเกิด เห็ดก็ชื่อว่าเห็ด อ่ายูคาเนาะ บางคนก็เอิ้นเห็ดยูคาบางคนก็เอิ้นเห็ดขม ประมาณนี้แหละครับ บัดนี้พอดียายไปเก็บครับแม่ของป้าเสริมไปเก็บเนาะแต่เช้าๆพู้น ได้มาหลายลุงจงตื่นมาพ้อพอดี ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะว่าเห็ดขมยูคามาสดๆร้อนๆเลย ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับ มาเบิ่งเห็ดบัดนี้มาเบิ่งเห็ด
ค่ะ
แม่กับ
ค่ะถือใส่กัน
ป้าเสริมกำลังเฮ็ดอันนั่นกำลังอั่นทำความสะอาด
นะ อืม
ตัดตัดตีนมันออก
ตัดตีน ตัดตีนเห็ด เอาดินออก
เอาดินออกทำความสะอาด
เห็ด เห็ดอิหยังก่อนนี่
เห็ดเผิ่งขม
เห็ดเพิงขม โอ
เดี๋ยว้เป็นตา
ย
เผิ่งอยู่น้ำปลาอยู่ค่ะ
สะออนค่ะ
อืม
เออแกงแซ่บแซ่บ สิมีปีละครั้ง
อืม
เป็นยาพร้อม แก้ได้หลายโรคแก้ได้หลายโรคค่ะ
เห็ดขมเห็ดขมว่าติ โอ้มันได้หลายเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินหมดล่ะบัดนี้
โอ้ยเขาต้มอัดถุง
เพิ่นนั่นเพิ่นนั่นลวกน้ำร้อนต้มน้ำร้อน
อ๋อ
อัดถุง
อัดถุงไว้
อ๋อ ถนอมอาหาร
อืมถนอมอาหาร
ถนอมอาหารไว้กินโดนโดน
แม่นแช่
เพราะว่า
ต้มต้มน้ำออกแล้วก็อัดถุงไว้ใส่ตู้เย็นไว้
ตู้เย็นไว้
ยามสิกินก็จั่งมาปรุง
ยามจะกินยังคอยมัด
ฟรีซไว้แม่นบ่
ใส่เออใส่ช่องฟิตไว้
อืม
ยามจะกินเขาก็เอาออกมาต้มอีกเขาก็แก้
โอ ได้หลายคักได้กะละมังได้ได้คุถัง
ง
ได้คู่ทางหนึ่ง
หนึ่ง พู้นน่ะ
ตาสะออนค่ะ
โอ้ จั่งว่าแม่ใหญ่ไปแต่เช้าเช้าพู้นมื้อเช้านี่เนาะ ไปหาเลาะเก็บเห็ด
โอ้ยขันแม่ไปสวยบ่ท่านเขาหมูเต่ายังวันแม่เฝ้าไปเอาแต่เช้า
เริ่มฝนเริ่มตก
เริ่มออกเห็ดเริ่มออก
เห็ดก็เริ่มออก
อู้จักหน่อยนี่แฮ่งสิคัก
โอ้ ย
กินบ่หวาดบ่ไหวเลยล่ะ
จะน้อยเฮ็ดจะน้อยเฮ็ดปวกได้บัดนี้
อืม
เฮ็ดปวกเฮ็ด
อยู่บ้าน
พอ
บ้านนาบ้านทุ่งเราเนาะบ้านโคกเนาะ
อยู่บ้านนอกเราก็กินจั่งซี้ล่ะกินเห็ดกิน
ก็สิมีเห็ดมีหยังไปจั่งซี้ล่ะ
ไอ้เห็ดตามธรรมชาติเนาะ
อู้ยได้หลายโพด ได้คุถังหนึ่งพู้นแหม <laughs> มันก็งามเดะล่ะเนาะ
อืม
อืม
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งขมติ
เห็ดเผิ้งขม
อืมเฮ็ดปวก
เห็ดเผิ้งขม เผิ้ง เกิดอยู่นำป่ายูคาเนาะ
ปลายูคาปลายูคา
ค่ะ
ป่าอื่นเกิดบ่
บอกอยู่แต่อยุ่ปลายูคา
อืม
อืม
แปลกเนาะ
เกิดเป็นน้ำปลายูคา
มันก็แปลกเนาะ เห็ดยูคานี่ล่ะติ
เห็ดอยู่เขาเอิ้นเห็ดยูคาน่ะ
อืมเฮ็ดสุดผม
โอ้ย
เป็นดอกที่สวยโซ่ อืม
แกงแกงแกงใส่
คือแกง
แกงใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ
ใส่แต่บักขามอ่อนนี่ล่ะ
เนาะ แล้วแกงจะถ้วยอยู่เด้อน่ะ
อืม
อืมแกงก็แกง
แกงลองเบิ่ง
ต้มน้ำออกก็แกง
แกงใส่ใบมะขามอ่อนเนาะใบมะขามก็กำลังอ่อนๆแล้วพอดี
แกงกินแลง แล้วให้ดู
แล้วพอดี บัดนี้ก็จะเอาไปล้างติบัดนี้
สิไปล้าง
อืม
ล้างแล้วก็ไปต้ม
ไปต้มแล้วก็อัดถุงไว้
อืม อู้ หลาย
มีโหลก็ใส่โหลได้ก็ดีเดะ เนาะ
ใส่โหลมันก็ใส่ตู้เย็นบ่ได้
ใส่เขาให้ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
อืม
เพราะว่าใส่โหลมันสิมักเสีย
เดี๋ยวกินแลงเนาะกินแลง
ยามมันเสีย
ฝนตกเนาะฝนตกหลายๆมื้อต่อติดต่อกันก็สิมีเห็ดกิน
ฝนตกก็มีเห็ดเก็บเนาะ บ้านนอกเราจั่งซี้ล่ะ
เห็ดดินเห็ดดิน
เห็ดปวกเห็ดอันเห็ดอันนั้นออกบัดนี้เห็ดปวกจิกออกน้ำมัน
เนาะ
พุ่นน่ะออกน้ำต้นนั่น ออกน้ำโพน
อืม
โพนต้นนั่น
โอ้อายห่วยๆเลยอันนี้ต้มแล้วบ่ป้าเสริม
งามค่ะ ต้มต้มน้ำขมมันออกแล้ว
ต้มน้ำขมออก
บัดที่นี่
แล้วก็ล้าง
สิรอให้มันเย็นแล้วก็สิแช่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นจั่งสิแพ็กใส่ถุงอีกทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้ต้มแล้วชิมเบิ่งไปนี่
ซิมเบิ่งแล้ว
ขมบ่
ขมอำลำแซ่บคัก
<laughs> ขมอำลำ
เดี๋ยวมื้ออื่น
เห็ดเผิ่งขม
เดี๋ยวมื้ออื่นสิแกงสู่กิน
อ๋อมื้ออื่นสิกินได้กินแกงเห็ดขม ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ต้มแล้ว
เดี๋ยวสิหน้าตาเป็นจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งให้ลุงจงถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะตอนแกงเนาะ งามคักอีพี่น้องนี่แม่ตาสะออนคัก
อืมงามงาม
งามคัก
เป็นตาเป็นตาแกงแซ่บ
ตะมันคัก จั่งซี้ล่ะคันถ้าถ้ามาถ้ามาอยู่บ้านนะบ่อึดแนวกินดอก เพราะว่าหน้าฝนเนาะ หน้าฝนอาหารธรรมชาติมันเกิดจั่งซี้นะ กบกุ้งหอยปูปลาบ่อึดจักหน่อยก็สิสอนฮวกไปเฮ็ดสู่กิน
<laughs>
มันสิมีอาหารพื้นบ้าน
นี่อันนี้ก็คือป้าเสริมแพ็ค ป้าเสริมกับยายแพ็คใส่ อ่าใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มาใส่ช่องใส่ช่องฟรีซไว้เนาะครับเนาะ ไว้แต่ไว้ถ้ากินโดนๆวิธีถนอมอาหาร เห็ดเผิ่งขม หรือว่าเห็ดอ่ายูคาเนาะ ประมาณนี้ครับได้หลายห่ออยู่ ได้หลายห่อหลายห่ออยู่